โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ที่ผมภูมิจะไป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเลยนะครับว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับของเล่นหน่อยนะครับว่าของเล่นแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมาะกับตัวละครอะไรแล้วก็ประเภทไหนบ้างนั่นเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไอเทมของเล่นเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็คอลเลกชันนะครับแล้วก็ไปที่ของเล่นนะครับของเล่นเนี่ยสามารถเปิดกาชาได้อย่างเดียวตอนนี้นะครับหาได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับกาชาร้านของเล่นนะครับซึ่งเราสามารถซื้อไอตัวเหรียญตัวนี้ได้จากร้านค้าลึกลับร้านค้าตลาดมืดเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมมันมีโอกาสลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะเหลือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ของผมเคยซื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้กดร้านค้าของเล่นเพราะอะไรครับผมคิดว่าวันนี้เวลาห้าทุ่มมันจะ reset กิจกรรมเปิดกาชา reset กิจกรรมเปิดในส่วนตัวของไอ ตัวกล่องใช่ไหมครับผมคิดว่าอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นการเปิดไอตัวของเล่นตัวนี้แหละผมก็เลยเก็บไว้นะครับผมก็เลยเก็บไว้เลยนะแล้วก็ระดับไอเทมตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราเปิดกาชาเนี่ยมีโอกาสหาได้แค่ระดับสีฟ้าสีม่วงสีส้มแล้วก็สีแดงแต่ระดับของไอเทมเกมนี้คือสูงสุดที่ระดับสีทองครับเผื่อใครไม่รู้สูงสุดระดับสีทองแสดงว่าในอนาคตตัวระดับสีทองก็ต้องมาครับ ไอเทมระดับ epic ครับและไอเทมระดับ epic หาได้จากไหนใช่ไหมครับหาได้จากการแลกในร้านค้าตรงนี้แล้วก็ไปร้านค้าอ่านี้ครับลี้ลับร้านค้าลี้ลับเนี่ยของผมเนี่ยมันจะสุ่มออกมาเห็นไหมตอนนี้ของผมเป็นจอยซึ่งมันต้องใช้ตาตัวนี้ในการซื้อนะครับก็คือตาทองคำตาทองคำเนี่ยมันจะได้จากอีเวนต์นะครับได้จากอีเวนต์เติมเงินด้วยอันดับแรกนะครับแล้วก็อีเวนต์จำกัดเวลาพวกนี้เห็นไหมเนี่ยตาทองคำเห็นไหมครับเนี่ยอ่าประมาณนี้แล้วก็เติมเงินนะครับปะปลายแล้วแต่ใครรวยก็เติมเอาแต่ผมเล่นในอีเวนต์เอาก็พอแล้วก็ของแดงไอของทองเนี่ยสี่ร้อยแต้มนะครับเอฟเฟกต์คือเวอร์มากสังเกตว่าขอบเขตของไอเทมระดับสีทองเนี่ยมันจะไม่มีจำกัดเลยนะครับแบบว่าสามารถใส่ได้ทุกตัวละครเลยนะแต่ว่าไอเทมระดับสีแดงเนี่ยมันจะมีไอเทมที่เขียนบอกว่าใส่สำหรับตัวนี้จะบวกเอฟเฟกต์นี้อย่างเช่นตัวนี้ครับ อ่า ไอตัวอมยิ้มอยู่ไหนวะอ่ะอมยิ้มเนี่ยเนี่ยนะครับนี่ เนี่ยสังเกตครับไอ Lollipop นะครับก็คืออมยิ้มน้องหมีเนี่ยสังเกตว่าถ้าเราใส่กับซุนหงอคุงเนี่ยนะครับมันจะปลดล็อกในส่วนตัวของขีดจำกัดตัวนี้แสดงว่าไอเทมชิ้นนี้ยังไงก็บอกกับไอตัวลิงนะครับก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยเราจะลดเกจความโกรธของศัตรูห้าสิบแต้ม อ่าแล้วก็บวกพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกความเร็วเจ็ดสิบห้าหน่วยบวกจอกอด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้แน่นอนครับมันเขียนชัดเจนว่าใส่กับซุนหงอคุงเนี่ยจะปลดล็อกเอฟเฟกต์แต่ไอเทมระดับสีทองเนี่ยมันไม่มีขีดจำกัดครับมันใส่ได้กับทุกตัวละครเพราะฉะนั้นไอเทมสีทองเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วกันเพราะว่าเอาตามตรงอ่ะมันได้มาก็คือเรียกได้ว่าดีแล้วกันนะครับเนาะนะประมาณนี้แต่ไอเทมสีแดงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop จากไอตัวกาชาใช่ไหมเราจะเริ่มคุยตั้งแต่ระดับสีแดงแล้วกันนะโอเคมา ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือบวกความโกรธนะครับเริ่มเริ่มต้นเลยบวกความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกพลังชีวิต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอเทมชิ้นนี้ใช้กับตัวอะไรก็ดีครับถ้าคุณใช้กับลิงลิงจะ ulti ตั้งแต่ turn แรก ถ้าคุณใช้กับลูฟี่ลูฟี่ก็จะ ulti กับ turn แรกเพราะฉะนั้นคุณต้องการให้ตัวไหน ulti ก่อนนะครับใช้กับตัวนั้นยกเว้นนะใช้กับตัวเดียวที่ไม่สมควรที่สุดเลยก็คือจูกังเหลียงเพราะว่าจูกังเหลียงเนี่ยมี skill ที่บวกความโกรธตั้งแต่เริ่มต้น turn อยู่แล้วนะครับห้าสิบหน่วยจูกังเหลียงเริ่ม turn มาใช้ skill อยู่แล้วเราเอา skill ไอเราเอาไอตัวไก่โอ๊ตเนี่ยไปก็ไม่ได้ส่งผลเพราะว่ามันก็ใช้ skill แต่ turn แรกอยู่ดีเราควรเอาไปให้ตัวละครอื่นตัวไหนก็ได้ในเกมผมมองว่าไอเทมระดับสีแดงเนี่ยชิ้นนี้ดีที่สุดนะครับถ้าเอาเป็นว่าใส่กับทุกตัวละครได้นะนะครับแล้วก็ไอเทมตุ๊กตาเป็ดยางครับตัวนี้ก็คือบวกอัตราบล็อกบวกอัตราต้าน damage cri นะครับก็คือต้านทาน damage critical แล้วก็บวกพลังชีวิตแน่นอนนะครับใส่ให้พวกตัวแข็ง ตัวละครที่ผมแนะนำว่าให้ใส่มากที่สุดคือหมูอ่าหมูแล้วก็ support ครับ support เนี่ยต้องการอัตราการบล็อกบวกพลังชีวิตแล้วก็โดน cri ลดลงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น support ก็คือคลีโอพัตตานะครับแล้วก็อาเทนาแล้วก็หมูสามตัวนี้ผมมองว่าเหมาะสุดเพราะว่าเอาไปใส่กับตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันไม่ต้องการการรอดขนาดนั้นนะครับนะเอาแค่แบบว่าใส่ให้ตัวรอดก็คือ support สองตัวที่เป็น meta ตอนนี้นะก็คือคลีโอพัตตาแล้วก็ไอตัวของ อาเทนานะครับแล้วก็ตัวของหมูเนี่ยผมว่าพอแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับไก่กุ๊กกุ๊กนะครับไก่กุ๊กกุ๊กเนี่ยบวกเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกพลังชีวิตอ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกพลังโจมตีเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใส่ให้ตัว damage ครับไม่ว่าจะเป็น damage ลิงอ่าลิงต้องการเจาะเกราะไหมนี่ครับไอตัวของชูเทโนจิก็ได้นะครับพูดง่ายๆคือตัว damage เนี่ย ที่เราต้องเอามาเล่นเนี่ยนะครับได้หมดเลยนะครับเราเอามาใส่ให้ตัวของจูกังเหลียงก็ได้นะครับใส่ให้ลูฟี่ก็ได้เหมือนกันลูฟี่มีพลังชีวิตมีพลังโจมตีเจาะเกราะก็ได้นะครับยิ่งเจาะเกราะเยอะก็ยิ่งตีแรงใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เหมาะกับตัวเดียวที่เป็น damage นะครับก็คือฮาร์ลีควินฮาร์ลีควินเนี่ย passive เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอเลเวลเจ็ดร้อยของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ True Damage คือไม่สนใจเกราะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจาะเกราะก็ไม่น่าช่วยเพราะว่ามันโจมตีตาม damage ของตนเองเป๊ะๆอยู่แล้วนะครับไม่เหมาะกับฮาร์ลีควินตัวเดียวนอกนั้นใส่ได้หมดเลยนะครับนะเพราะว่าฮาร์ลีควินมันโจมตี True Damage ไงนะไม่สนใจเกราะอยู่แล้วเอาเจาะเกราะมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรถ้าสมมุติใส่เจาะเกราะแล้วมันตีแรงขึ้นก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจอ่ะผมยังไม่ได้ทดสอบผมคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกับฮาร์ลีควินเพราะว่ามันโจมตีแบบไม่สนใจเกราะอยู่แล้วนะครับนะประมาณนั้น แล้วก็นาฬิกาจับเวลาเหรียญทองนะครับบวกพลังชีวิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้าน damage cri นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับแน่นอนนะครับแน่นอนใส่กับหมูใส่กับ ตัวของคลีโอพัตตาแล้วก็ใส่กับตัวของอ่าไอตัว ไอ อะไรนะ อ่าไอตัวอาเทนาเนี่ยครับอ่ะและผมคิดได้อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวของน้องโลลิอ่ะผมลืมไป แสดงว่าไอเทมตัวของไก่ครับไอเทมไก่นะไอเทมเป็ดพูดผิดไอเทมเป็ดตัวนี้เนี่ยที่บวกอัตราบล็อกบวกพลังชีวิตเนี่ยแล้วก็ไอเทมตัวนี้ครับลด damage ที่ได้รับบวกพลังชีวิตเนี่ยบวกอ่าลด damage cri เนี่ยสองชิ้นนี้เหมาะกับตัวน้องโลลิด้วย เพราะว่าน้องโลลิเนี่ย สำหรับผมตอนนี้น้องโลลินะ เหมือนเอามาเป็นแท้งครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมี passive ที่เมื่อโดนตีเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ stun ตัวอื่นนะครับ skill ultimate เนี่ยโจมตีทั้งทีมโอกาสติด stun สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ultimate เนี่ยถ้าตายเนี่ยจะ stun ตัวอื่นนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ stun ทั้งทีมอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นน้องโลลิสำหรับผมเนี่ยผมเอามาแทงอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไอเทมสองชิ้นเนี้ย ผมมองว่าเหมาะกับตัวของน้องโลลิเนี่ยอ่ะลืมลืมลืมเพราะว่าลืมไปว่าน้องโลลิผมเอามาแทงนะเออน้องโลลิเอามาแทงนะสำหรับผมนะ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้ครับก็คือพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตราต้านทาน cri ลด damage อันเนี้ย สังเกตครับมันจะมีอ๋อเดี๋ยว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  ไอเทมสีแดงอ่าโอเคโอเคโอเคไอเทมเดี๋ยวเดี๋ยวไอเทมไก่ไอเทมไก่ใส่ได้กับทุกตัวละครนะที่ผมบอกไปตามนั้นไอเทมตัวนี้ใส่ได้กับทุกตัวละครเหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าใส่กับตัวของเอ่ออะไรนะ หมูนะครับ ตัวของคลีโอพัตราตัวของไอตัวอาเทนาแล้วก็ตัวของน้องโลลินะครับ อันนี้เนี่ยนะครับใส่กับตัว damage ได้ทุกตัวยกเว้นอ่าตัวของฮาร์ลีควินเพราะว่าฮาร์ลีควินมันโจมตีไม่สนใจเกราะอยู่แล้ว อันนี้นะครับอย่างที่บอกใส่กับ สี่ ตัวละครเหมือนเดิมนะครับก็คืออ่าน้องโลลินะครับอ่าไอตัว หมูนะครับไอตัวอ่าคลีโอพัตราแล้วก็ตัวของ อ่าอาเทนานะครับแต่ว่าตั้งแต่ไอเทมสีแดงที่เป็นนี้นะครับไอเทมสีแดงตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนเฉพาะเจาะจงเลยว่าขีดจำกัดเปิดใช้คุณสมบัติกับจูกังเหลียง เพราะฉะนั้นนะครับไอเทมชิ้นมันเนี้ยแนะนำว่าใส่กับตัวละครของเขาไปเลย อย่างเช่นตัวนี้จูกังเหลียงก็ใส่กับจูกังเหลียงครับมันจะบวกอัตราลด damage บวกอัตราต้านทาน cri นะครับโจมตีแล้วก็อัตราไร้ควบคุมนะครับก็คืออัตราต้านทานควบคุมนั่นเอง เพราะว่าลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเอามาบวก combo กับ passive ของเขาที่ลด damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นลด damage ให้ตัวเอง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับราชาหมวกฟางก็คือลูฟี่ลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะอ่ะแสดงว่าเจาะเกราะเนี่ยบวกกับลูอ่าเหมาะกับลูฟี่มากๆนะเจาะเกราะหนึ่งร้อยบวกพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้ครับอ่าบวกพลังชีวิตอ่าสังเกตใส่กับหมวกฟางนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับไอรอนแมนนะครับไอ้พวกที่มันเขียนไว้เฉพาะเจาะจงเนี่ยใช้กับตัวตัวนั้นไปเลยอ่ะอันนี้นี่คือใช้กับฮาร์ลีควินใช่ไหมลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage critical นะครับอัตรา critical เห็นไหมสังเกตว่ามันไม่มีเจาะเกราะแสดงว่าไอเทมประเภทเจาะเกราะไม่ควรใส่กับฮาร์ลีควินเลยนะครับประมาณนั้นนะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยชูเทนโรจิครับอ่ามันจะเพิ่มโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้านทานแช่แข็งมึนงงเผาไหม้อ่าแสดงว่าใส่กับชูเทนเนี่ยชูเทนไม่โดนสถานะหาอะไรเลยอ่าประมาณนี้อันนี้คือใส่กับชูเทนนะอันนี้คือใส่กับน้องปืนโลลิก็คืออัตราควบคุมบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย แสดงว่าโอกาส stun เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส stun ที่อีกฝ่ายโจมตีเราเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันบวกจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก skill ของเขานะไม่ใช่เพิ่มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหมาะกับน้องโลลินะอ่าโอเคอันนี้คือน้องโลลิแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้คือหมูเศรษฐีก็คือเจาะเกราะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นแล้วก็ตัวนี้ครับคือเหมาะกับกังฟูนะแล้วก็ตัวนี้เหมาะกับอาเทนานั่นเองนะครับก็คือไร้ควบคุมนะครับก็คือต้านทานควบคุมนั่นเองแล้วก็ตัวนี้เหมาะกับคลีโอพัตตานะครับแล้วก็ตัวนี้เหมาะกับไอตัวสุนัขนำโชคใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับซุนหงอคงตามนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมที่มันมีเขียนไว้เนี่ยมันก็เหมาะกับตัวละครตัวนั้นๆอยู่แล้วอ่ะแล้วคราวนี้เราจะมาดูไอเทมที่ไม่ได้มีเขียนบอกว่าเหมาะกับตัวอะไรนะอันนี้ก็คือพลังโจมตีแล้วก็ทำ damage ต่ออ่านักรบใช่ไหมนักรบเนี่ยคือประเภทไอตัวลูฟี่แล้วก็ฮาร์ลีควินใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เนี่ยเหมาะกับตัวใส่ damage นะครับเพราะมันบวกพลังโจมตีใส่ damage ตัวอะไรก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับบวก damage เหมือนกันแต่ว่าทำ damage ต่อนักฆ่าใส่กับตัวอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับแค่มันทำ damage กับนักฆ่าเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเหมาะใส่กับพลังโจมตีนะครับสร้าง damage ต่ออ่านักเวทเนี่ยก็อย่างที่บอกใส่กับตัวอะไรก็ได้ตราบใดที่มันตีนักเวทมันก็แค่แรงขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับอันนี้ เหมือนกันครับพลังโจมตีเนี่ยก็คือใส่ให้ตัวละครบวกพลังโจมตีแค่มันโจมตีสายฮิวแรงขึ้นเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เหมือนกันครับบวกพลังโจมตีก็ใส่ให้ใส่ให้ตัวโจมตี อันนี้อ่าอันเนี้ยนะครับบวกพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวกเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ใส่ได้กับตัวโจมตีทุกตัวยกเว้นฮาร์ลีควินเพราะว่าฮาร์ลีควินไม่ใช้เจาะเกราะนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับบวกพลังชีวิตบวกบล็อกเนี่ยอย่างที่บอกสองอันนี้นะครับไอสถานะพวกนี้เหมาะกับสี่ตัวที่ผมบอกไปก็คือหมูนะครับอ่าตัวน้องปืนโลลินะครับแล้วก็คลีโอพัตราแล้วก็อาเทนานั่นเองครับนะแล้วก็อันนี้บวกพลังชีวิตบวกความเร็ว สำหรับผมนะบวกพลังชีวิตบวกความเร็วเนี่ยผมมองว่า มันใส่ได้ค่อนข้างกว้างมากๆถ้าเราอยากให้ตัวละครตัวไหนเปิดก่อนอย่างเช่น ถ้าเอาให้ อ่าตัวของ ตัวของหมูเนี่ยผมว่าดีเพราะว่าหมูมี stun นะครับหมูมี stun หมูโจมตีแล้วดูดเลือดใส่กับหมูดีแต่ว่าใส่กับอาเทนาไม่ดีเพราะอาเทนาฮิวก่อนมันไม่ได้ครับใส่กับคลีโอพัตราดีใส่กับน้องโลลิดีใส่กับชูเทโรจิดีเพราะชูเทโรจิเนี่ยมี skill ที่บวกอัตราความเร็วห้าสิบหน่วยใส่เข้ามาอีกเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเปิดก่อนอ่าตัวละครที่อยากเปิดก่อนเท่านั้นถึงต้องใส่ไอตัวไออาเทนาไม่ต้องใส่ครับมันต้องฮิวทีหลังนะเพราะฉะนั้นไม่เหมาะนะครับอันนี้บวกลด damage บวกพลังชีวิตลด damage เนี่ยอย่างที่บอกเหมือนเดิมครับตัวละครตัวไหนเราต้องการที่จะให้เขาตายยากๆอย่างเช่นหมูนะครับอาเทนาคลีโอพัตราแล้วก็น้องโลลี่เนี่ยใส่ให้ประมาณนั้นนะครับ อ่ะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับเพราะว่าของระดับสีม่วงเนี่ยก็ใส่ตามที่ผมพูดไปเลยไม่ว่าจะเป็นอัตราบล็อกอัตรานู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอามาใส่ดูได้ตามนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีไอเทมที่เหมาะกับตัวตัวนั้นที่มันเขียนไว้ชัดเจนว่าซุนหงอคงนะครับหรือว่าไอตัวลูฟี่เนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ยตามนี้มันจะเขียนบอกไว้แต่ว่าถ้า status อันไหนเนี่ยมันเหมาะกับตัวนั้นๆเนี่ยนะครับเราก็ค่อยปรับเปลี่ยนการใช้งานตามนี้แล้วกันเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แต่ว่าไอเทมสีทองเนี่ยผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าโหโอกาสได้คือแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็ แสดงว่าในอนาคตตัวระดับสีทองต้องมีในอนาคตเพราะว่าตอนนี้ของแดงมาใช่ไหมแต่ของทองมาก่อนตัวสีทองก็ต้องมาเหมือนกันอ่าโอกาสที่ตัวละครสีทองนะผมว่านะถ้าเป็นเซตของฝั่งหมวกฟางเนี่ยมันต้องเป็นตัวละครแบบไอ้พวกสี่กจักรพรรดิหรือไม่ก็อ่าไอตัวสามจอมพลแน่เลยถ้าเป็นฝั่งของมาเวลเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครระดับเทพเจ้าอะไรประมาณนี้ที่มันอยู่ในนอกโลกอย่างพวกไอตัวกาเล็กตัสอะไรประมาณนี้แน่เลยตัวละครระดับสีทองใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นตัวละครฝั่งสามก๊กแน่นอนครับลิปโป้ต้องมาสีทองนะประมาณนั้นแสดงว่าในอนาคตเนี่ยมาแน่ๆตัวละครระดับสีทองในอนาคตผมคิดว่าต้องมานะครับหลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อหน่อยด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับอ่ะแล้วก็เรื่องไซอิ๋วเนี่ยนะครับตอนนี้ลิงมันเป็นสีแดงใช่ไหมตัวละครระดับสีแดงไอตัวละครระดับสีทองเนี่ยผมคิดว่าไอตัวที่เป็น อ่าพระโพธิสัตว์นะครับที่กำลาบลิงเนี่ยต้องเป็นระดับสีทองแน่เลยนะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ